อาตมาไม่เคยเจอ เวลาเป็นมันก็ปุ๊บปั๊บเลยเลย อาจารย์รอแป๊บเดียวนะคุณโยมนั่งนั่งโซฟาแล้วก็คุณโยมรอแป๊บเดียวนะ เอ่อคุณโยมรอแป๊บเดียวก็ได้รอแป๊บเดียว เอาเอากระดาษเอากระดาษเอาเดี๋ยว ตา
เดี๋ยวเรียนรู้เรียนรู้
สาธุสาธุสาธุ คุณตา คุณตาอุดร
ตาสมบูรณ์ครับ
ตาสมบูรณ์คุณยายอุดรคุณยายอุดรมาไหม
ยายมาอยู่ครับ
โอ้มาเลยนั่งอยู่ในอยู่สารถี
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยม เอ่อเอกชัยตีรวดพรคุณโยมภัควรันตีรวดพร
ซ้ายแหวก
สายแววได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมเอกชัยตรีรวดพรคุณโยมภัควรันสายแววขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพลาทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทินเห็นแวบๆอยู่นี่ในไปเข้า ดูแลสุขภาพร่างกายให้หมอ ดูแล ไงก็ ให้นิดหน่อยเนาะขอคุณโยมต่อสู้ในโลกใบนี้ให้อยู่ให้ได้นะจะได้เป็นพลังบุญให้ปู่ย่าตายายตาก็รออยู่ที่บ้านอยู่นะถ้าได้ยินข่าวว่าลูกสาวไม่สบาย เขาจะเป็นแฟนลูกตาบอกว่าเด้ ยังไงก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินไฟปกปักรักษา คุณโยมภัควรันสายแววขอมีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทิน ท่านต่อมาคือคุณตาสมบูรณ์
ชุมจันทร์
ชุ่มจันทร์แล้วก็คุณโยมไพโรจน์ชุ่มจันทร์ ทั้งคุณพ่อและก็คุณลูกและก็คุณยายอยู่ในโซเฟอร์อยู่ในในรถนะได้เป็นสะพานบุญขอให้คุณตากับคุณยายคุณยาย อุดรก็ได้ผลาอานิสงส์ด้วยกันนะพามากันครับ ไม่ไม่ถนัดเดินไม่ถนัดก็นั่งอยู่ในรถเราก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา คุณยายอุดรอยู่ในในรถนะ ได้ยินเสียงก็โมทนาบุญด้วยกันนะพร้อมในคุณตาสมบูรณ์แล้วก็คุณโยมไพโรจน์ ชุมจันทร์ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละสุขิภาลาธิการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุธามจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ